คู่พระนางในฝันอนันดาคิมเบอร์ลี่เปิดฉากละครบู๊เรื่องเสือผลงานเรื่องแรกในซีรีส์เลือดมังกรแบบสมศักดิ์ศรีผู้กำกับขั้นเทพพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์เพราะพี่อ๊อฟจับให้ทั้งคู่โชว์ทีมข่าวสีสันบันเทิงบุกป่าฝ่าดงพิสูจน์ใจบู๊แหลกจับมือกันหนีลูกกระสุนของเหล่าผู้ร้ายขึ้นเขาเข้าป่าลึกในน้ำตกป่าละอูปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เรียกว่าโชว์ฟิตกันทั้งค่ายแอคอาร์ตเพราะพี่อ๊อฟก็ต้องพาทีมงานตะกายเขาเข้าไปด้วยโดยในเรื่องสองหนุ่มสาวเจอเรื่องไม่คาดฝันต้องเอาชีวิตรอดกลางป่าให้ได้เจอบูเนื้อตั้งแต่เริ่มเรื่องแถมคิวที่เหลือก็มีทั้งกลางน้ำกลางทะเลไม่ได้หยุดงานนี้นางเอกคิมมี่ได้ slender สุดๆแน่ๆส่วนพี่อนันดาก็ฟิตกล้ามเนื้อมาแบบแมนเกินร้อยซิกแพคแน่นเปรี้ยๆดูแลนางเอกคู่ขวัญกลางป่าแบบ safety ให้ฟินกันทะลุจอแน่นอนค่ะ
ตื่นเต้นนะพอมาเจอ นางเอกเขาแล้วผมแบบใจเต้นตุบตับตุบตับผมทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยก็ต้องทำตัวเป็นตัวตลกไปก่อนอะไรเงี้ยใช่
ตื่นเต้นใช่ไหม
โอ้มันแบบออร่ามันแบบ
โอ้โห
ออร่ามันใหญ่มากเห็นไหมออร่ามันใหญ่ สนุกฮะสนุก
ก็สนุกสนานกันมากค่ะ ก็มีทั้งตกเขา มีอะไรเยอะแยะสารพัดตีลังกาปาระเบิดมาก แล้วก็จะมีฉากลงน้ำด้วยค่ะ ก็ฝากติดตามฉากนั้นด้วยแล้วกันนะคะ
น่ารักดีครับ